ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ตรวจความพร้อมรบ และตรวจประเมินผลการเสริมสร้างนักรบพิเศษ ประจำปี 2566 ตามแผนแม่บทการพัฒนาหน่วยรบพิเศษ เพื่อให้เป็นหน่วยทหารที่มีความเป็นมืออาชีพ มีความทันสมัยและเป็นสากล โดยมีกำลังพลของหน่วยรบพิเศษ จากทั้ง 4 กองทัพภาคทั่วประเทศกว่า 1,200 คน เข้าร่วมรับการตรวจประเมินผล พลโท ณัฐวุฒิ นาคะนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เป็นประธานตรวจความพร้อม และตรวจประเมินผลการเสริมสร้างนักรบพิเศษ ประจำปี 2566 ณ สนามบินกรมรบพิเศษที่ 1 ค่ายวชิราลงกรณ์ ตำบลป่าหวาย อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยมีกำลังพลของหน่วยรบพิเศษจากทั้ง 4 กองทัพภาคทั่วประเทศกว่า 1,200 คน เข้าร่วมรับการตรวจประเมิน ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามแผนแม่บทการพัฒนาหน่วยรบพิเศษ ปี 2565 ถึง 2570 เพื่อให้หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เป็นหน่วยที่สง่างาม และมีความเป็นมืออาชีพ กำลังพลมีความรู้ความชำนาญ ในหน้าที่ของตนอย่างเป็นเลิศ มีสมรรถนะทั้งเป็นบุคคลที่เป็นหน่วยที่ดีเยี่ยม สามารถปฏิบัติภารกิจสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นหน่วยที่มีความทันสมัยและเป็นสากล ซึ่งหน่วยได้กำหนดประเด็นยุทธศาสตร์ 4 ประเด็นยุทธศาสตร์ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะกำลังพลของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ สู่ความเป็นมืออาชีพ ตามวิสัยทัศน์ของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ โดยในปีงบประมาณ 2566 กำหนดเป้าหมายให้มีชุดปฏิบัติการที่เพียงพอต่อการปฏิบัติภารกิจ สามารถปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งหน่วยขึ้นตรงทหารรบพิเศษ ได้จัดทำแผนปฏิบัติการของหน่วย ประกอบด้วย กลุ่มกำลังพลบรรจุใหม่ กลุ่มเสริมสร้างพัฒนา กลุ่มปฏิบัติการ กลุ่มกองบังคับการและฝ่ายอำนวยการ โดยมีการจัดระบบการฝึกอบรม ตามวงจรชีวิตของนักรบพิเศษ ตามกระบวนการเสริมสร้างนักรบพิเศษ 3 ระดับได้แก่ การพัฒนาระดับพื้นฐาน การพัฒนาระดับกลาง และการพัฒนาระดับสูง โดยเฉพาะกำลังพลบรรจุใหม่ในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทุกนาย ต้องเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรนักรบพิเศษของโรงเรียนสงครามพิเศษ ทั้ง 4 ภาคประกอบด้วย ภาคการปรับพื้นฐานกำลังพลบรรจุใหม่ ภาคการปฏิบัติทางอากาศ ภาคการปฏิบัติทางยุทธวิธี และภาคหลักพื้นฐานการสงครามพิเศษ ซึ่งกำลังพลที่จบหลักสูตรนักรบพิเศษ จะเข้าสู่การพัฒนาระดับกลาง เพื่อเลือกบรรจุลงในหน่วย ตามตำแหน่งหน้าที่ตามหลักชอบใช่ ใจรัก และรับการเสริมสร้างขีดความสามารถตามตำแหน่งหน้าที่ ทั้งเป็นบุคคลและเป็นหน่วย การพัฒนาสมรรถภาพร่างกาย และการปลูกฝังอุดมการณ์ทหารรบพิเศษ ก่อนจะพัฒนาระดับสูง เพื่อยกระดับขีดความสามารถของกำลังพล ในการปฏิบัติภารกิจ และการเป็นครูของหน่วย ได้แก่หลักสูตรการปฏิบัติการทางน้ำ หลักสูตรพลซุ่มยิง หลักสูตรการป้องกันและการปราบปรามการก่อความไม่สงบ หลักสูตรสงครามนอกแบบเป็นต้น ซึ่งผลการเสริมสร้างกำลังพลของหน่วย สามารถเตรียมกำลังเป็นชุดปฏิบัติการที่มีความพร้อมรบ และเพียงพอต่อการปฏิบัติภารกิจ เป็นไปตามเป้าหมายของปี 2566 กำลังพลได้รับความเสริมสร้างขีดความสามารถ และผ่านการประเมินตามสมรรถนะหลัก Smart Soft จึงนับว่าในปีนี้ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ มีความเป็นมืออาชีพ เป็นหน่วยที่มีความทันสมัยและเป็นสากล ตามแผนแม่บทการพัฒนาหน่วยรบพิเศษที่กำหนดไว้
สร้างชื่อเสียงด้วยนะคะ ในเรื่องของวงดนตรีนะคะก็ทำ